สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรมแผ่เมตตาครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการแบ่งหน้าจอ อีกแบบหนึ่งนะฮะโดยใช้วิธีการ เขาเรียกว่า track motion นะฮะ ผมมีวิดีโอ2ชิ้น หมายความว่าวิดีโออยู่2 track นะครับด้านบนกับด้านล่าง จริงๆทีเราก็อาจจะเป็นภาพก็ได้นะเป็นภาพนิ่ง ก็คล้ายๆกันนะอันนี้เป็นผมจะสาธิตที่เป็นวิดีโอ บางคนอาจจะมีเป็นภาพดอกไม้ภาพอะไรแต่อยู่คนละ track กันอย่างเงี้ยนะครับ สังเกตว่าอันนี้ track ด้านบนเราจะมองเห็น แต่ track ด้านล่างเราจะมองไม่เห็นใช่ไหมครับถ้าเราคลิกอย่างนี้ track ด้านล่างจะมองเห็นด้านบน มองไม่เห็น อย่างนี้เราจะปรับให้มองเห็น แบ่งหน้าจอคนละครึ่งนะครับ นะครับ ในวิดีโอนี้จะสอนทำอย่างนั้น แต่ถ้าเราอย่างเงี้ยเราไปปรับโดยวิธีใช้ pan อย่างนี้ก็พอได้ แต่ว่ามันก็เห็นอาจจะเห็น อย่างนี้นะ อาจจะเห็นคนละครึ่งอย่างนี้ อันนี้เห็นฝั่งนี้ อันนี้ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ เห็นฝั่งนี้ อุ้ย เห็นคนละครึ่งอย่างนี้เนาะสมมตินะ เราลองดูนะเป็นไงคนนะ มันก็ เป็นเห็นคนละครึ่งแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ใช้ตัว อะไรเรียกว่า Event Pan หรือว่า Crop เนี่ยนะ เขาช่วยนะในการ ปรับ ให้เห็นสองหน้าจออย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ถ้า เราต้องการให้เห็น หน้าจอสองอันเนี่ยเต็มๆแต่เล็กลงไป อาจจะ คนละ1 ใน 4นะครับ แต่ว่าเล็กลงไปเนาะ เอามันทำไงก็ทำอย่างนี้ โดยใช้ track motion track motion ทีนี้ ผมจะเอา track บนเคลื่อนนะครับ เคลื่อนไป track ล่างก็เคลื่อนไปนะครับ เดี๋ยว ผมขอปรับให้ track ล่างอยู่ตรงกลางก่อนเนาะ เอาตรงกลาง อันนี้ก็ให้อยู่ตรงกลางก่อน ครับ เอาอันนี้กันแล้วกันเนาะ ทีนี้ผมจะ ปรับตัวนี้ให้เล็กลง แล้วก็ตัวด้านล่างก็เล็กลงเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ มันก็เล็กลง ตอนนี้เราจะเห็นว่าเขาจะบอกว่า 1280 720นะครับ อันนี้ ถ้า ตามนี้เราก็สามารถคำนวณ ให้ตัวกรอบเนี่ยให้เล็กลงไปครึ่งต่อครึ่ง นะครับ ก็720หาร2เท่าไหร่1280หาร2เท่าไหร่นะลองจิ้มเครื่องเลขอยู่720ก็ ประมาณสัก500เฮ้ยไม่ใช่360นะครับ360อ้าว มันสัมพันธ์กันแล้วนะ ทีนี้เราจะเห็นว่า ตัวนี้นะครับมันเล็กลงทีนี้เราจะเคลื่อนขึ้นบน ลองเคลื่อนดูสิ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ด้านล่างเป็นไง ด้านล่างก็เราก็ปรับให้เป็น อันนี้เหมือนกันนะโดย track motion ที่ปุ่มนี้นะ ก็เอา นี่360ใช่ไหม ครับแล้วก็เลื่อนมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อยู่คนละมุมเงี้ยเนาะ อ่ะ นี่นะ อ๋ออันนี้ก็จะได้คนละมุมกันละ เอาลองดูที่ผลออกมาเป็นไง จะได้จอสองจอ อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ สามารถมองเห็นนะครับจอสองจอพร้อมกัน แต่ว่า ก็ ไม่ใหญ่มากนัก บางกรณีเราอาจจะมีจอใหญ่ๆอันหนึ่งแล้วก็จอเล็กอันหนึ่งอย่างนี้เนาะ เราทำอย่างนั้นได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ เราลองทำดูเนาะ ก็ ผมจะให้ด้านบนเนี่ย เป็น ด้านล่างใช่ไหมด้านล่างเป็นจอใหญ่ด้านบนเป็นจอเล็ก ผมก็เอาด้านล่าง จอใหญ่เหมือนเดิม ก็เท่าไหร่เมื่อกี้760ใช่ไหม เดี๋ยวตัวเลขไป ก็เคลื่อนที่มาให้มันเต็มจอ อันนี้วิธีการจริงๆเราไม่เคลื่อนอย่างนี้ก็ได้เราใส่ตรงนี้ x 0 y 0นะครับ0 y นี่นะ0ทุกอย่าง x 0 y 0ก็อยู่ตรงกลางแล้ว แล้วเราเคลื่อนตัวนี้ลงมาก็ ไปเคลื่อนตัวนี้นะ แล้วก็เคลื่อนมา แบบนี้ แบบนี้ โอเค นี่ดูด้วยตาเนาะ ตัวเลขก็ โอเค นี่เราลองดูสิเป็นไงนี่นะ ก็จะเกิดภาพแบบนี้เกิดขึ้น วันนี้ก็ นำมาแนะนำกันแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมว่า Track Motion นี่ อย่านำไปใช้กับภาพที่มีหลายๆภาพซับซ้อนกัน Track Motion เนี่ยถ้าเราไป ทำ ช่วงนี้เราต้องการ ภาพอีกแบบหนึ่ง แต่ช่วงนี้อีกแบบหนึ่งนะครับ หมายความว่า ช่วงนี้เราต้องการจอเล็ก ช่วงนี้เราต้องการจอใหญ่ อย่างนี้ไม่ได้นะมันก็เหมือนกันหมด ในแทร็กเดียวกันเนี่ยจะเหมือนกันหมด ก็คือว่าจะให้เล็กก็เล็กอย่างนี้เลย ใหญ่ก็ใหญ่อย่างนี้เลยตลอดนะครับ ไม่มีกับว่า ไม่มีสามารถว่าเอ๊ะตรงนี้เล็กนะมาตรงนี้ใหญ่เต็มจอ มาตรงนี้เล็ก นิดนึง ตรงนี้ใหญ่เต็มจออย่างนี้ ทำอย่างนั้นไปมาไปมาไม่ได้นะ ก็คือว่า อย่างไงก็อย่างนั้นเลยนะครับนี่คือข้อเสียของ Track Motion ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะทำตรงนี้ใหญ่บ้าง ตรงนี้เล็กบ้างตรงนี้ใหญ่บ้างเล็กบ้างจะทำ Track Motion ไม่เหมาะนะครับ เหมาะสำหรับไปทำแบบ ซูมเข้าซูมออกจะดีกว่านะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็แนะนำกันเพียงเท่านี้ครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ